คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยนะคะก็เดินหน้าเรื่องของโครงการพัฒนาเมืองต้นแบบด้านศิลปะวัฒนธรรมเมืองเก่าสงขลาค่ะ วันนี้นะคะคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยได้มีการแถลงข่าวโครงการพัฒนาเมืองต้นแบบด้านศิลปะวัฒนธรรมเมืองเก่าสงขลาค่ะโดยรับเกียรติจากทางด้านนายอำนวยพินสุวรรณรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเป็นประธานในการเปิดโครงการดังกล่าวพร้อมด้วยนายวันชัยปริญญาสิรินายกเทศมนตรีนครสงขลาและภาคีเครือข่ายในพื้นที่เข้าร่วม ด้านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานะคะระบุว่าโครงการดังกล่าวถือเป็นอีกโครงการหนึ่งที่ตอบสนองนโยบายของจังหวัดสงขลาในด้านศิลปะและวัฒนธรรมโดยการสนับสนุนการใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่นรวมทั้งความหลากหลายด้านศิลปะและวัฒนธรรมของย่านเมืองเก่าสงขลามาเป็นต้นทุนในการทำกิจกรรมต่างๆซึ่งผลสัมฤทธิ์ของโครงการนี้จะส่งประโยชน์ต่อพื้นที่ย่านเมืองเก่าสงขลาให้เป็นเมืองต้นแบบด้านวัฒนธรรมอีกเมืองหนึ่งของประเทศที่จะสามารถต่อยอดในด้านเศรษฐกิจให้กับเมืองสงขลาและในอนาคตนะคะจังหวัดสงขลาเองรวมถึงหน่วยงานต่างๆก็ได้มีภาคีเครือข่ายที่พร้อมจะสนับสนุนในการดำเนินการเพื่อบรรลุเป้าหมายเรามีเสียงให้สัมภาษณ์ของท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาค่ะ
สงขลาเราเราก็มีชมรมนะท่านนายกก็ทราบดีนะเรามีชมรมรักเมืองเก่ามีภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องในพื้นที่เยอะมากมายเพราะฉะนั้นกิจกรรมโครงการนี้ก็จะเป็นเรื่องที่มาช่วยกันในเรื่องของการที่จะทำเมืองเก่าสงขลาเนี่ยให้เป็นเมืองที่น่าอยู่น่าเที่ยวแล้วก็ที่สำคัญก็เป็นไปตามมาตรฐานที่จะต้อนรับดูแลนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกได้ครับเป้าหมายการพัฒนาจริงและเป้าหมายจังหวัดเราเราก็จะเป็นศูนย์กลางในเรื่องของการท่องเที่ยวในในในภาคใต้ในภูมิภาคตอนนี้ยกระดับไปยังอาเซียนหรืออาจจะเป็นระดับโลกด้วยซ้ำเพราะว่าการที่เรา กำลังเดินเรื่องสงขลาสู่มรดกโลกนี่คือเป้าหมายของเรานะครับแต่ว่าในส่วนของการเน้นในเรื่องของเมืองเก่าสงขลาเนี่ยก็จะเป็นจุดดึงดูดอย่างหนึ่งนะครับท่านคงเห็นนะครับทุกวันนี้นักท่องเที่ยวต่างชาติโดยเฉพาะทางมาเลเซียสิงคโปร์อินโดนีเซียเข้ามาเนี่ยเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นการที่เรามาร่วมกันในเรื่องของการขับเคลื่อนในเรื่องนี้เนี่ยผมมองว่าเราจะได้มาช่วยกันในเรื่องของการที่จะต้องดูแลเรื่องศิลปะวัฒนธรรมซึ่งเรามีซอฟต์พาวเวอร์มากมายในพื้นที่
ขณะที่ทางด้านของผู้ช่วยศาสตราจารย์นะคะอุดรนามเสนรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยนะคะบอกว่าโครงการพัฒนาเมืองต้นแบบด้านศิลปะวัฒนธรรมเมืองเก่าสงขลามีเป้าหมายเพื่อวิจัยบริการวิชาการและก็วัฒนธรรมเพื่อสร้างสรรค์ยกระดับภาคธุรกิจและก็อุตสาหกรรมบนฐานทุนวัฒนธรรมพื้นที่เมืองเก่าสงขลาค่ะซึ่งคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยในพื้นที่ได้รับงบประมาณสนับสนุนในการจัดโครงการดังกล่าว ด้านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรปิยาพร อรมุตคณบดีคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย ระบุถึงกรอบการดำเนินงานโครงการในครั้งนี้นะคะว่า โครงการพัฒนาพื้นที่ย่านเมืองเก่าสงขลาเป็นพื้นที่ต้นแบบทางวัฒนธรรม ภายใต้กิจกรรมย่อย เจ็ด โครงการประกอบด้วย หนึ่ง การประเมินและก็การรับฟังความคิดเห็นนะคะ จากพี่น้องประชาชนในพื้นที่ เพื่อนำมาพัฒนาเมืองต้นแบบด้านศิลปะวัฒนธรรมกิจกรรมที่สองค่ะจะเป็นกิจกรรมเพื่อสร้างสรรค์ประติมากรรมแลนด์มาร์คโดยนำชุมชนเข้ามามีส่วนร่วม กิจกรรมที่สามจะเป็นนวัตกรรมสร้างสรรค์สิ่งทอและแฟชั่น จากทุนวัฒนธรรมเมืองเก่าสงขลาเพื่อดำเนินตามแนวพระราชดำริผ้าไทยใส่ให้สนุก สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา รวมถึงทิศทางผ้าไทยและก็การสืบสานรักษาต่อยอด พระราชปณิธานอันยิ่งใหญ่ ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและกิจกรรมที่สี่จะเป็นต้นแบบสภาพแวดล้อมเมืองเสมือนจริงแบบสามมิติ กิจกรรมที่ห้าจะเป็นการออกแบบนะคะ Immersive Art ซึ่งเป็นเทคโนโลยีบนแพลตฟอร์มการสร้างสภาพแวดล้อมเสมือนจริง เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมย่านเมืองเก่า และกิจกรรมที่หกจะเป็นการพัฒนาเมืองต้นแบบด้านศิลปะวัฒนธรรมเมืองเก่าสงขลาและสุดท้ายกิจกรรมที่เจ็ดค่ะจะเป็นเทศกาลงานเมืองมหกรรมศิลป์สร้างสรรค์วัฒนธรรมสงขลาซึ่งจะจัดขึ้นในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ ซึ่งจะเป็นผลลัพธ์รวมทุกโครงการที่นำมาประกอบกัน เรามีเสียงของท่านคณบดีคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยค่ะ
ทางคณะเนี่ยก็ถือว่าได้รับโอกาสดีๆจากมหาวิทยาลัยที่ สนับสนุนงบประมาณเราก็เลยอยากจะทำงานในเมืองเก่าสงขลาโดยที่ให้มีภาคประชาชนเข้ามามีส่วนร่วม เพราะว่าเมืองเก่าสงขลาเนี่ยก็จะมีซอฟต์พาวเวอร์ฐานทุนวัฒนธรรมอยู่มากมายไม่ว่าจะเป็นอาคารบ้านเรือนด้านอาหารอย่างที่ท่านรองผู้ว่าได้กล่าวไว้นะคะเราก็เลยเขียนเสนอขอโครงการไปในเจ็ดกิจกรรมกิจกรรมแรกก็คือภาคให้ให้ ให้ค่าหรือว่าให้ ฟังเสียงประชาชนในที่อยู่ในในชุมชนหรือว่า ภาคีเครือข่ายที่ร่วมทำงานกับเมืองมาก่อนหน้านี้แล้วส่วนอีก กิจกรรมที่สองเราก็จะเป็นเรื่องของ ทำประติมากรรมของเมืองนะคะประติมากรรมของเมืองโดยให้ชุมชนหรือเด็กๆในเมืองเนี่ยมีส่วนร่วมเพื่อให้เกิดชีวิตชีวาในเมืองขึ้นนะคะกิจกรรมที่สามก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับผ้าเพื่อจะเทิดพระเกียรติในผ้าพันปีหลวงของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นการออกแบบลายผ้าที่เกี่ยวข้องกับเมืองหรือการออกแบบทางแฟชั่นเพื่อจะให้นักศึกษาหรือว่าทุกคนได้เห็นว่าเมืองเราก็จะมีผ้าหรือลายผ้าที่เป็นนวัตกรรมใหม่ที่เกิดขึ้นกับโครงการนี้นะคะใน กิจกรรมที่สี่ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเมืองเสมือนจริงให้ นักท่องเที่ยวหรือนักเรียนนักศึกษาได้เข้าไปเรียนรู้เมืองเราว่าเรามีสถาปัตยกรรมมีซอกซอยไหนที่มีคุณค่าที่สำคัญเกี่ยวกับเมืองเราบ้างในกิจกรรมที่ห้าเราก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ Immersive Art ที่ไปทำงานกับ Cultural ของเมืองในกิจกรรมที่หกเราก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการทำเมืองให้น่าอยู่มากขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Lighting แล้วก็ส่วนกิจกรรมสุดท้ายเราจะเป็นกิจกรรมมหกรรมของเมืองสร้างสรรค์นี้เมืองวัฒนธรรมนี้นะคะให้เปิดเหมือนกับเปิดตัวให้ทุกคนทราบว่าเรากำลังทำงานเรื่องเมืองวัฒนธรรมอยู่เป็นต้นแบบนะคะเราคาดหวังว่าเมืองเราจะมีชีวิตชีวามากขึ้นเราคาดหวังว่าคนในชุมชนอาจจะมีส่วนร่วมในการทำงานเมืองมากขึ้นแล้วก็จะเห็นว่า เมืองสงขลาเนี่ยจะเป็นซอฟจะมีซอฟต์พาวเวอร์ที่เป็น มรดกทางวัฒนธรรมในการขับเคลื่อนเมืองเพื่อจะต่อยอดไปในด้านต่างๆต่อไปค่ะ